ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ เราก็เลยจะมาสอนแต่งหน้าเพื่อไปรับปริญญาแบบแน่นๆแต่ง่ายๆนะคะ แถมงบไม่สูงด้วยนะ สามารถแต่งในสถานการณ์อื่นก็ได้เช่นกันนะคะ โอเค แต่งยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็ทาครีมหรือว่ามอยเจอไรเซอร์ที่ใช้อยู่เป็นประจำตามปกติทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ ต่อมานะคะ นุ่นจะใช้ Beauty Lust สีเบจ 01 กับสีชมพูนะคะ ผสมเข้าด้วยกัน 1:1 ส่วนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น DD สูตรใหม่ของ Beauty Lust นะ อ่อนโยนยิ่งขึ้นนะคะ แถมยังเป็นออร์แกนิกนะคะ ช่วยในเรื่องผิวขาวใส แล้วก็ให้การบำรุงที่มากกว่านะคะ จึงเหมาะกับผิวแห้งด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่หน้ามันน่ะ เอาสูตรเก่ามาผสมด้วยได้นะคะ ส่วนแปรงเนี่ย นุ่นจะใช้เซตแปรงของบัตทูนะคะ อันนี้จะเป็นแปรงคาบูกินะ อันที่มันเป็นขน2ชั้นนะคะ ทาใช้ในการลงรองพื้นนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้รองพื้นของเราเนี่ยเกลี่ยเข้ากับผิวดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เนียนเรียบยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
Ooh, if there is a reason to call me a fool,
ต่อมาก็ใช้ DD ที่ผสมเสร็จเมื่อกี้นะคะ ทาใต้ตาซ้ำอีกชั้นหนึ่งนะคะ แทนการใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ
then baby, teach me to behave. Just tell me what
เสร็จแล้วก็ใช้ Beauty Lust สีชมพูนะคะ ทาตรงจุดที่ต้องการเน้นความสว่างแบบในคลิปเลยนะ ส่วนใครที่อยากเน้นส่วนอื่นๆเพิ่มก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าระวังในเรื่องของความขาววอกจนเกินไปเนาะ ถ้าทาผิดจุดนะคะ เอาเป็นว่าทาตามแบบในคลิปดีที่สุดค่ะ ต่อมาก็ตามด้วยแป้ง Beauty Lust นะคะ ตัวนี้คุมมันดีมากๆนะคะ เนื้อละเอียดที่สำคัญกันน้ำสุดๆเลย สีที่นุ่นใช้จะเป็น Honey 02 นะคะ เคล็ดลับในการทาแป้งให้ติดทนทั้งวันนะคะ ก็คือการฉีดน้ำลงบนพับให้หมาดๆนะคะ ขอแนะนำว่าหมาดๆนะ อย่าเปียกอย่าชุ่มนะคะ ไม่งั้นจะเป็นคราบได้นะ ก็หลังจากที่ใช้พับจุ่มน้ำหมาดๆนิดนึงแล้วนะคะ ก็ค่อยๆกดตัวแป้งลงบนผิวหน้านะคะ แค่นี้เนี่ยเราก็จะได้พื้นผิวระดับช่างแต่งหน้านะคะ ต่อมานะคะ นุ่นก็จะใช้ ELF Contouring Blush and Bronzer Powder นะคะ ใช้แปรงนะคะ ปัดตัว bronzer ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ทำการ contour ใบหน้าให้หน้าตอบนะคะ แบบในคลิปเลยนะ ก็คือทำปากจูนะ แล้วก็ดูเส้นนะคะ หรือว่าทาตามแบบในคลิปเลยก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนของแก้มนะ เราก็จะปัดเป็นวงกลมๆหน่อยนะคะ บน bronzer ที่เราทาไว้เมื่อกี้นะ ความเข้มความอ่อนก็ตามต้องการเลย แต่ว่าอย่าเข้มเกินไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นแก้มแดงๆนะคะ ต่อมาเขียนคิ้วของเมลินดานะคะ นุ่นจะใช้ตัวเมลินดาเนี่ยทาฐานใต้คิ้วก่อนนะคะ แบบในคลิปเลย เพื่อเน้นให้คิ้วของเราเนี่ยคมเด่นชัด เสร็จแล้วนะคะ ใช้ palette ของ Wet n Wild Walking on Eggshell นะคะ นุ่นจะใช้สีน้ำตาลตรงกลางนะคะ ทาตามรูปทรงคิ้วของเราเลยนะคะ ใช้แป้งหัวตัดนะ ค่อยๆทาทีละนิดทีละนิดนะคะ ปัดตกแต่งคิ้วให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลอันเดิมนะ ที่เราเขียนคิ้วนะคะ ค่อยๆทาตามสันจมูกนะ แนะนำให้ใช้แปรงทรงกลมๆนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้นิ้วเกลี่ยนะ เพราะว่าเราแต่งหน้าไปงานใหญ่นะคะ ขอความชัดนิดนึง หลังจากนั้นก็เบลนด้วยพับนะคะ
So right. So baby, baby, please don't stop, girl.
ในส่วนของตานะคะ นุ่นจะใช้ Wet n Wild Sweet as Candy Palette นะคะ ทาตรงส่วนสีชมพูนะคะ ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างนะ แต่ว่าถ้าใครมีสีคล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะ เป็นสีชมพู shimmer นะคะ shimmer ต่อมานะคะ ใช้สีขาวนะ ทาหัวตาแล้วก็ครึ่งใต้ตาล่างนะคะ เพื่อเน้นให้ตาของเราเนี่ยดูหวานนะ เสร็จแล้วก็ใช้สีน้ำตาลตรงกลาง palette นะคะ เน้นในส่วนของหางตาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าทาเฉพาะเบ้าตานะคะ เป็นการคัดเบ้าตาเล็กๆ ขอแค่เล็กๆนะคะ จะได้ดูไม่ดุเกินไป หลังจากนั้นใช้แปรงหัวตัดนะคะ ทา อินไลเนอร์ด้านล่างนิดนึงนะคะ ให้เชื่อมต่อกับตรงสีขาวที่เราทาไว้ หลังจากนั้นใช้ pencil eyeliner ของเมลินดาค่ะ ทาใต้ตาล่างตาม area ที่เราทาสีน้ำตาลไว้เมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือครึ่งตานะ ไม่ต้องถึงบริเวณสีขาวนะคะ ต่อมาก็จะใช้อายไลเนอร์ของ Super Black ของ Miss T นะคะ กรีดเป็น wing ไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพื่อความสุภาพเรียบร้อย แค่เอาพอตาโตดูฟรุ้งฟริ้งแวววาวพอนะคะ ไม่เน้นให้เป็นแบบว่าแฟชั่น wing สู งๆเป็นแม่มดนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้อายไลเนอร์เขียนทับด้านในอีกทีดัดขนตาค่ะ ติดขนตา ขนตาที่นุ่นจะติดเป็นบอกต่อเบอร์ BT03 ค่ะ เป็นธรรมชาติยาวแต่ว่าไม่หนาจนเกินไปค่ะ ปัดมาสคาร่าเลย ทั้งบนและล่างค่ะ
If I could die, yeah, die in your arms, die in your arms.
ต่อมานะคะ สีลิปก็เลือกเอาได้ตามใจชอบเลยนะ แต่ขอเป็นแบบว่าสุภาพสุภาพไม่ฉูดฉาดนะคะ นุ่นจะใช้ดินสอเขียนขอบปากสีซอลของ แม็ก นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากใช้สีอื่น หรือว่ามีสีที่คล้ายๆกันแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่านุ่นคิดว่าสีที่นุ่นเลือกเนี่ยมันออกนูดๆแดงๆนะ สุภาพนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ลิปแม็กนะ Velvet Teddy นะคะทาทั่วริมฝีปากเลย เคล็ดลับในการทำให้สีลิปสติกติดทนนะคะ ก็คือการทาเสร็จแล้วเม้มทิชชู่ก่อนครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทาลิปซ้ำอีกทีในสีเดิมค่ะ ในส่วนของผมนะคะ นุ่นทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็จะสอนวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็ทำตามแบบในคลิปนะคะ ก็คือแสกตามด้านที่เราแสกนะคะ หลังจากนั้นก็ม้วนผมไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำติดนะ แบบนี้สองข้างนะคะ เพื่อรอรับหมวกปริญญานะคะ หรือว่ารับมงกุฎดอกไม้จากเพื่อนๆนั่นเอง
Oh, I can't help it, I'm just
เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับลุคง่ายๆ แน่นๆ ไปรับปริญญานะคะ นุ่นก็จะเลือกแบบสุภาพสุภาพนะคะ ที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะคะ แต่ว่าเป็นแบบที่ถูกกาลเทศะเนาะ ส่วนวิธีการซับหน้าระหว่างวันนะคะ นุ่นขอแนะนำให้ใช้ทิชชู่นะคะ ค่อยๆซับกดแบบนี้นะคะ ไม่แนะนำให้ลูดปืดลูดปืดนะ เพราะว่าเหงื่อของเราเนี่ยจะทำให้เครื่องสำอางที่เราแต่งไว้เนี่ยเป็นคราบได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราซับแบบนี้หน้าก็จะโอเคทั้งวันค่ะ
Live without my baby. Loving you is so damn easy for me.
สุดท้ายนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนด้วยนะคะ เริ่มขั้นต่อไปแล้วนะคะ ก็คือวัยทำงาน แต่ว่าไม่ว่าจะขั้นไหนๆเนี่ยก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
'Cause every time you touch me, I just die in your arms. Ooh, it feels so.